สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับเรามาดูกันว่าชาวราศีกันย์ในเดือนนี้เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ต้นเดือนมานี่คือคนที่ทำอาชีพ เกี่ยวกับ ความสวยความงามร้านเสริมสวยนะครับผับบาร์ต่างๆเนี่ย ต้นเดือนมาอาชีพเหล่านี้เนี่ยนะหรือไม่คุณเป็นนักร้องก็ได้นะเนี่ยก็ยังไปได้อยู่นะ มีงานเข้ามาอยู่นะครับ สำหรับคุณผู้หญิงคุณมีเกณฑ์ตกเป็นเมียน้อยต้องระวังด้วย นี่แหละใครที่ มีผู้ชายเข้ามาเนี่ยในช่วงนี้นะต้องดูดีๆนะครับคุณผู้หญิงนะ ส่วนอาชีพอย่างที่บอกนะหน้าที่การงานเกี่ยวกับพวกอาหารกลางคืนร้านอาหารเนี่ยร้านอาหารกลางคืนเนี่ยผับบาร์ต่างๆนะครับ เสริมสวยก็ได้ ของสวยงามต่างๆอย่างนี้ก็ได้นะครับขายผลิตภัณฑ์ความสวยความงามเนี่ยคือ ได้หมดเลย นะ ต้นเดือนมา งานพวกนี้ก็ยังส่งผลดีให้กับคุณอยู่นะครับอาชีพคุณถ้าเกิดคุณทำพวกนี้นะ เรื่องความรักคนโสดจะเจอคู่คนมีคู่มีเกณฑ์แต่งงาน หรือถ้าทะเลาะกันอยู่เนี่ย จะกลับมาง้อคืนดีกัน นะครับเนี่ยในเรื่องความรักถือว่าดี ดีเลยแหละนะครับ ด้านสุขภาพต้องระวังหน่อยนะ ช่วงกลางๆเดือนนี่คือปอดหลอดลมความดันหัวใจ นี่แหละต้องระวังโควิดนะก็ต้องระวังด้วยนะครับเมื่อมีเกณฑ์เจ็บป่วยต่อเนื่อง นี่แหละ หน้าฝนเนี่ยพยายามรักษาสุขภาพดีๆนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องไปตากฝนนะ อารมณ์เนี่ยก็ ใจเย็นๆลงหน่อยเพราะมันมีเกณฑ์จะ โมโหร้อนโมโหร้ายอ่ะในช่วงเดือนนี้นะครับ พ้นจากนี้ไปก็แข็งแรงแล้ว นะครับแต่มันจะเป็นช่วงปลายเดือนนะมีเกณฑ์เดินทางไกลด้วยนะครับ แต่ว่าปลายเดือนนะเดินทางไกล ไกลสุดคือต่างประเทศนะครับส่วนใครที่ทำงานราชการอยู่เนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานแต่ว่ามันจะได้ย้าย นี่แหละ หรือใครที่กำลังสอบและรอผลสอบเนี่ย อาจจะมีข่าวดีพวกนี้มานะครับ อาชีพที่เหมาะ ที่โดดเด่นนะ ข้าราชการ วิศวกร ตำรวจ ทหาร แอร์กัปตัน แอร์โฮสเตสนะสจวตอย่างเงี้ยกัปตัน ขับเครื่องบินอย่างเงี้ยนะครับ นี่แหละ ในเดือนกรกฎาเนี่ย นะครับเงินไม่มีเงินไม่ขึ้นนะครับก็ไม่ต้องกังวลใจนะ มันไม่ก็นิ่งๆก็เป็นปกติอยู่แล้วแต่ไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ ทายว่าดีเนี่ย ก็ใช่ว่าจะดีทุกคนนะครับทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคน พื้นดวงแต่ละคนแตกต่างกันนะครับอะไรที่มันดีๆเนี่ยก็ขอให้ซึมซับเข้าไป อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ